ใครเอ่ย โอ้
เออเดี๋ยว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 ไปลงไป
โอ้ครับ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 โอ้ยเออ เดี๋ยวให้แม่ลงก่อนให้แม่ตั้งหลักก่อน ให้แม่ตั้งหลักก่อนลูกให้แม่ตั้งหลักก่อน เออผู้ใดว่าผู้ใดว่าผู้ใดว่าไอลีโอไหมเอ๊ะไอลีโอไหม โอ้ยแม่ตำหัวตำ
เดี๋ยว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 คอยนั่นเออ
ครับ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 โอ้ ยโอ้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 ยครับลูกครับลูก
มาพี่ก่อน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 
เบิ่ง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 พ่อเบิ่งพ่อเบิ่งพ่อเออเออ
เออ เอาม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 า
เออ
มามา
โอ้ยอีพ่ออีพ่อ เออ
เออ โอ้ยไอ้เจ้าหมาเจ้าลีโอเอ้ย
โอ้ยก็ให้แม่ตั้งหลักเออหูจักอยู่หูจักแล้วหูจักแล้วว่าคิดฮอด เออหูจักแล้วหูจักแล้วว่าคิดฮอด
เอามานี่มานี่มานี่
โอ้ เออครับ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 เอาไปหาพ่อหาพ่อเร็วเร็ว
ไป มาพี่มาพี่พี่พี่มานี่
เร็วเร็วเร็วพูดนะพูดนะ
พี่แม่พี่แม่
พูดแม่พูดแม่พูดแม่
มาพี่มาพี่ก่อน
พูดพูดเร็ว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 
มามา
เอออ่ะรักกันรักกันก่อนรักกัน โอ้ย อ่ะรักกัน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 ไปเร็วรักกันรักกันเออรักกันรักกัน เออ คิดฮอดพ่อหลายคิดฮอดแม่หลายโอ้ยคักแน่ลูกชาย โพดโพ่เนาะ ฮะหลากินข้าวไปลูกกินข้าวไป หนาวน้ำไปแล้วน้ำไปแล้วบ่อยู่ซื่อๆ เออ เฮ้ยโอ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 ้ย เอาขาข้าเราบัดนี้ เอาเร็วเร็วเร็วซอพอเร็วเร็วเร็วควักควักควัก
เอามารับของขวัญเร็วๆ
เอา ไปรับของขวัญไปรับของขวัญไป ไปรับของขวัญเร็วๆไป
มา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 เอาอันนี้นี่นี่
ไปดูไปดูไปดูพ่อจะเอายังไงเร็ว
เอาเลยเอาเลย
กินบักตาล
เอาเอากินได้ป่ะเนี่ย
กินบ่บักตาลเออ กินบักตาลบ่
โอ้ลูกใหญ่พอตีเอาลูกเล็กๆเอาลูกเล็กๆ
เอาได้บ่เออ
เอาไปเลยเอาไปทั้งยวงเลย
ของขวัญ
เอาลูกนี้เอาลูกนี้ นะ
เอาบ่ได้ใส่วะใส่วะกินอะไรวะ กินบ่ได้กินบ่ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย บักตาล